ยกที่สามยกสุดท้ายครับคู่เอกรายการวัน ลุมพินีห้าสิบหกครั้งที่ห้าสิบหกครับศุกร์ที่ยี่สิบสองมีนา เฟอร์รารี่แฟร์แท็ก ตูปิเยฟนะครับมาฟุกตูปิเยฟนักชกจาก อุซเบย์นี่เป็นยกที่สามอุซเบย์นี่แม่ลำหักลำโค่นเขาดีครับแม่จะสาวหมัด หวาดเสียวเหมือนกันแต่ว่าเฟอร์รารี่เราอาวุธหลากหลายกว่า สองยกที่ผ่านมาผมดูเฟอร์รารี่ดีกว่า แต่ว่ามาฟุกนี่เขาหมัดออกแต่ละทีนี่ก็หวาดเสียวนะครับ อ้าว เออเลยเตะเตะเจาะเตะเตะล่างเตะ เตะเจาะยะมามาฟุกนี่ก็ยิงหมัดหนึ่งสอง เฟอร์รารี่ อ๋อ เตะขาอ่าแฟนมวยตะโกนให้เตะขาเตะขา อ่าอ่าเตะซ้ายลำตัวเตะขาอีก อย่าไปแลกมัดเตะขามันแม่ตะโกนเลยครับ เตะขา เขาเขายืนไม่ไหวแล้วบอกอ้าวต่อยขวาต่อยขวาเฟอร์รารี่แม่ คนบอกอย่าไปแลกหมัดแต่ว่าเฟอร์รารี่ต่อยเลย อืม บอกเตะข้างหน้า มา มาปิเยสเนี่ยพยายามยิงมาซ้ายเตะเตะมาเตะเจาะยางได้แรกๆเลยนะครับ อ้าวศอก แม่วัดกันนี่ทำให้ แลกกันเนี่ย วัดกันนี่ก็หวาดเสียวเหมือนกันครับวันนี้เตะเจาะยางไปเลยเตะซ้ายเลย ต่อยอ้าว โดน เตะตัดอีก อ่า เฟอร์รี่ไม่ถอยแล้วนะครับ อ่าไปต่อยขวาไม่ถึงเตะตัดอีกเตะเจาะยางไปเรื่อยๆ นะ นี่กองเชียร์เยอะครับเฟอร์รารี่ อ่าพยายามมาหักศอกต่อยมาหักศอก เฟอร์รารี่ตั้งละเหลือสิบวิครับ อ่าบอกอย่าไปเอาโบนัส <laughs> บอกไม่เอาโบนัสเลยครับเพราะเสียวแทน เพราะมา ไอ้ ตูบิเยฟเนี่ยเขารุนแรงหมัดเขาแรงมากครับ ครบยกครับ อ่าถ้าครบยกอย่างนี้ก็ ผมดูแล้วยังไงก็เฟอร์รารี่หลากหลายกว่า น่าจะเป็นฝ่าย คว้าชัยไปนะครับ ดูไฮไลท์ซะหน่อย ต่อยโดนปลายหมัดไม่เท่าไหร่ครับไหม้ไปหมดแล้วครับดู ให้ดูขาตุกเย็บไหม้ไปหมดเลยครับ ก็ผมก็คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับสำหรับ เฟอร์รารี่ ก็เอกฉันท์ ไปดูหน่อย เฟอร์รารี่ชนะไปตามคาดครับ